สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมคลิปแผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะกันค่ะ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่เกี่ยวกับกระบวนการเชื่อมโลหะในรูปแบบต่างๆ ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ผู้เรียนจะได้ฝึกฝนตั้งแต่พื้นฐานการเชื่อมไปจนถึงเทคนิคขั้นสูงในงานเชื่อมด้วยระบบที่ทันสมัย เช่น การเชื่อมด้วยไฟฟ้า การเชื่อมด้วยแก๊ส การเชื่อมทิก และการเชื่อมมิก รวมถึงการเชื่อมโลหะชนิดพิเศษอย่างสแตนเลสและอลูมิเนียม ซึ่งล้วนเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้ว นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่บัดนี้ โดยมีช่องทางการสมัครดังนี้ หนึ่ง สมัครด้วยตนเองที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ สอง ช่องทางออนไลน์ สาม ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ สำหรับนักเรียนนักศึกษาทั้ง สิบสอง แผนกวิชา ระดับชั้น ปวช ค่าเทอมประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และ ปวส ค่าเทอมประมาณ หกพันสองร้อย บาท รีบมาสมัครกันนะคะ จำนวนครบปิดรับสมัครทันที